ต้มใส่อ่อนหมูเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่อ่อนหมู ต้ม ให้มันนุ่มๆเลยพี่น้องเอ้ย พี่อ้วนจะปรุงเลยเด้อพี่น้องเอ้ยลาบใส่อ่อนหมู ใส่เกลือสักหน่อยพี่น้อง พริกป่นเด้อพี่น้อง ผงนัวพี่น้อง ข้าวคั่วพี่น้องข้าวคั่วหอมๆเด้อพี่น้อง ตามด้วยมะนาวเด้อพี่น้องเอ้ยบีบมะนาว มะนาวลงไปพี่น้องเอ้ย พอสมควรพี่น้อง ต้มใส่หมูเปื่อยๆเลยพี่น้องเอ้ย มี มีผักชีพี่น้อง ผักชี หอม ผักชีหอมซอย พริกซอย สะระแหน่ กระเทียมซอยพี่น้อง ลงไปเลยพี่น้อง โอเค โคเลเลยพี่น้องเลยที่นี่ สีสันพี่น้อง ลาบใส่หมูอ่อนเด้อพี่น้องเลย แซ่บๆมาพี่อ้วนเลยมัน เราใช้เกลือเด้อพี่น้องเลย สีสันน่าทานไหมจ๊ะ พี่น้อง ใส่อ่อนหมูพี่น้อง แซ่บมาพี่อ้วนเลย เสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟ ลาบใส่หมูอ่อนเด้อพี่น้องเลย แซ่บๆนำพี่อ้วนเลยวันนี้ ข้าวเหนียวตุ้ยเลยพี่น้องเอ้ยต้มไปเปื่อยเลยพี่น้องเอ้ย มันลาบแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยลาบใส่หมูอ่อน จะจวดนำพี่อ้วนเลยแซ่บๆสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจพี่อ้วนนะครับเนาะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะที่เข้ามารับชมมาขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ยลำลำรวยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ วันนี้พี่อ้วนได้ลาบใส่หมูเด้อพี่น้องเอ้ยใส่หมูอ่อนพี่น้องต้มไปเปื่อยลาบเลยพี่น้องแซ่บ แซ่บๆน้ำพี่อ้วนเลยพี่น้องเลย อืม จาก แตง มะเขือพี่น้อง ผักกาดพี่น้องผักกาดหิน ข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อข้าวเหนียว เหนียว เดี๋ยวแซ่บๆเลยพี่น้องเอาข้าวเหนียวตุ้ยพี่น้องวันนี้ เอามาทางไกลทางไกลพี่น้อง โดดพี่น้อง ทางไกลทางไกลพี่น้องนะ อืม ผักปลอดสารพี่น้อง อืม โอ้แซ่บเลยพี่น้อง อืม ลูกโดดพี่น้อง ลูกโดดลูกโดด โอ้ พี่น้องไม่เคยลองลองดูเด้อพี่น้องเด้อ ต้มให้เปื่อยๆนิดหน่อยพี่น้อง นุ่มๆฟันเคี้ยวกำลังอร่อยพี่น้อง แล้วก็เอามาลาบเด้อพี่น้องเด้อ ลาบแล้วมันจะ รสชาติมันจะแซ่บเลยพี่น้อง ลองดูพี่น้องลองดูเด้อ อืม เอารสจัดๆหน่อยพี่น้อง เป็นกับแกล้มนี่สุดยอดเด้อพี่น้องเด้อบอกไว้ ลาบกับแกล้มอย่างดีเลยพี่น้อง เจอผักปลอดสารนี่พี่น้องอยากแซ่บ วันนี้ฝนขึ้นจะไม่ตกดอกพี่น้องเลย ฟ้าเปิดแล้วพี่น้อง นุ่มๆเลยพี่น้องเลย กรุบกรุบกรุบ แซ่บ อืม ว้ายจะรู้ลงไปกดจัดเลยพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ลูกโดดหลายพี่น้อง โอ้แซ่บเลยพี่น้องเนี่ยลาบใส่หมูอ่อนพี่น้อง ต้มเปื่อยๆต้มนุ่มๆเลยพี่น้อง แซ่บพี่น้อง พี่อ้วนกินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับลาแล้วครับอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเอ้ยลำลำด้วยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะครับเนาะสวัสดีครับผม